ทศพล สุภเมธีกุลวัฒน์ครับ เป็น Marketing Director ของแบรนด์ Qualy Design ครับ บริษัท New อะไรว่าจำกัดนะครับ ประวัติของแบรนด์ Qualy นะครับ ก็เริ่มต้นมาจากยุคที่คุณพ่อคุณแม่ เริ่มทำธุรกิจรับจ้างฉีดพลาสติก แล้วก็ทำแม่พิมพ์ฉีดพลาสติกครับ พอพี่ชายเรียนจบมาก็ด้านออกแบบผลิตภัณฑ์ แล้วเราเองเนี่ยผมเองเนี่ยก็จบมาจากด้านการตลาด คุณพ่อเองเนี่ยมีความฝันที่อยากจะสร้างแบรนด์เป็นของตัวเอง เราก็เลยเป็นที่มาว่าโอเค งั้นในเมื่อมีครบละ มีฝั่งออกแบบ มีฝั่งการตลาด แล้วก็ฝั่งผลิตมา ก็เลยเริ่มที่จะเริ่มทำสินค้าเป็นของตัวเอง ป้อนเข้าสู่โรงงานของเรา ก็จะย้ายจากการทำ โอ อี เอ็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เริ่มมาเป็น Own Brand ตั้งแต่ สิบเจ็ด ปีที่แล้วครับ เราพัฒนามาจากการที่เราไปเที่ยว แล้วเราเจอ คนไทยเวลาไปเที่ยวต่างประเทศแล้วเนี่ย แล้วแบบว่าโหวิ่งเข้าหาสินค้าเหล่านี้แล้วซื้อ ซึ่งโดยนิสัยของผู้ผลิตเนี่ยเราจะไปมองตลอดเลยว่าเออผลิตยังไงทำอะไรได้บ้าง เราก็เลยเริ่มที่จะแบบดูของว่าเน้นของที่เป็น practical ก็คือใช้งานได้จริง ตอนเริ่มต้นเนี่ยเราเรียกมันว่าคอนเซปต์คือ living with style ก็คือเน้นว่าสินค้าใช้งานได้เหมาะกับไลฟ์สไตล์ พอระยะเวลาผ่านไปเรื่อยๆเราก็เริ่มเจอลูกค้าทักบอกเฮ้ยทำไม you ไม่เปลี่ยนแบรนด์ตัวเองเป็น living with smile เพราะว่าทุกครั้งที่เห็นของเราจะรู้สึกยิ้มได้ เพราะว่าแบรนด์คอนเซปต์ด้วยการรักโลกอะไรก็ตามที่เราเนี่ยใส่ไว้ใน ดี เอ็น เอ ของตัวสินค้าเราตั้งแต่ช่วงแรกอ่ะมันเป็นแบบนั้น ผมกับพี่ชายเวลาเดินทางไปต่างประเทศบ่อยๆเนี่ยก็จะเห็นแบบ climate change โลกเปลี่ยน โลกร้อน อากาศเปลี่ยน พี เอ็ม สองจุดห้า ก็เริ่มยิ่งรู้สึกว่าต้องรับผิดชอบกับสังคมมากขึ้นเรื่อยๆ ก็เลยเริ่มที่จะมาใช้ material ที่มาจากวัตถุดิบ recycle ตอนนี้เราก็เลยเป็นคอนเซปต์ว่า greener happier ก็คือโลกที่มันเขียวขึ้นแล้วก็มีความสุขมากขึ้นในการใช้งาน ก็ Qualy จริงๆ มันเป็นเหมือน nickname ของ quality ปรัชญาและรายละเอียดของที่เราทำแบรนด์เนี่ย ก่อนอื่นเลย เราทำมันต้องดีต่อโลก ดีต่อทุกๆ stakeholder ทุกๆ คนรอบตัว แล้วก็หลังจากที่ใช้เสร็จแล้วมันไปอยู่ที่ไหน ฉะนั้นเราจะมองตั้งแต่ต้นกระบวนการยันท้ายกระบวนการ เราก็จะมีเรื่องของการคิด circular design เอาเข้ามา คิดตั้งแต่กระบวนการการหา material ที่เข้ามาใช้ว่า เอ๊ะ เราเอามา มันมันวัตถุดิบมันดิบแค่ไหนมันดีแค่ไหน ใช้เสร็จปุ๊บออกแบบมามันจะใช้ได้นานทนทานแค่ไหนยังไง เราไม่อยากทำของแฟชั่นเราอยากทำของที่คนใช้แล้วรู้สึกว่ามันยั่งยืนด้วย แล้วพอเลิกใช้ก็ยังสามารถเอากลับมารีไซเคิลได้อีก เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่อง circular design เป็นคอนเซปต์ที่สำคัญมาก ๆสำหรับแบรนด์ของเราที่ลูกค้าของเราจะทราบเลยว่าถ้าจะใช้ของ Qualy ก็จะมีกระบวนการคิดแบบนี้เข้ามาเสริมเสมอ คอนเซปต์ดีไซน์ของตัว Qualy ที่เป็นที่ยอมรับในสากลเนี่ยมันค่อยๆมีการพัฒนาจากการที่เราทำสินค้าของเรามา แล้วก็เราฟังลูกค้าด้วยว่าลูกค้าอยากได้สินค้าประเภทไหนอย่างไร โดยที่ตอนนี้มันจะคล้ายๆกับโอมากาเสะนิดๆตรงที่ว่าเราดูว่าเฮ้ยเรากำลังจะมีวัตถุดิบอะไรที่มันเข้ามา เอามาผสมผสานกับคอนเซปต์ของสินค้า แล้วดูว่ามันเหมาะสมไหมเอามาใช้พลาสติกบางตัวอาจจะเป็นตัวที่เปราะและไม่แข็งแรงมาก เราก็จะเลือกมาทำกับสินค้าที่มันไม่ได้ต้องต้องไปทนกับแรงกระแทกหรืออะไรก็ตามเนี่ยครับ โดยโดยพื้นฐานของแบรนด์เราอะมันมาจากเขาเรียกว่าอะไรนะ nature inspire อยู่แล้ว มี story ที่ใส่เข้ามาแล้วก็เป็นการสื่อให้เขารู้ว่า ปัญหาของสิ่งแวดล้อมเนี่ย มันใกล้ตัวเขากว่าที่เขาคิด ซื้อไปสามารถเอาไปโม้ได้ด้วยว่าเนี่ยรู้ไหมว่ามันทำจาก material นี้นะ แล้วรู้ไหมว่า story เนี่ยมันคืออะไร คนจะเริ่มรู้สึกใกล้ชิดกับปัญหาสิ่งแวดล้อมมากขึ้น เรื่องทรัพย์สินทางปัญญานี่เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆอีกเรื่องหนึ่งเลย โดยเฉพาะถ้าเกิดว่าคุณคิดว่าคุณอยากจะทำตลาดไปสู่ตลาด global หรือตลาดโลกนะครับ เพราะว่าประเทศใหญ่ๆ ประเทศหรือว่าลูกค้ารายใหญ่ๆ ในแต่ละประเทศเนี่ยเขาค่อนข้างจะ concern หรือว่าให้ความสำคัญว่าคุณได้มีการจดสิทธิบัตรจริงหรือเปล่า เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ใช่แค่การจดสิทธิบัตรแล้วกันไม่ให้คนอื่นมาจดชื่อเดียวกันกับของคุณ แต่มันเป็นการปกป้องตัวคุณเองด้วยที่อาจจะเจอคนอื่นที่ไปทำอะไรใกล้เคียงแล้วเอาไปขาย ความสำคัญอันดับแรก ๆ เลยคือ คุณได้มีชื่อได้ลงทะเบียนไว้เวลาคน search ก็จะเจอคุณ เรื่องที่สองคือสิทธิในการขาย จะเห็นได้ชัดเลยว่าเราเองให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มาก ๆ เพราะว่ามันมันเอาไว้ปกป้องตัวเองอะจริงๆเป็นเป็นเกราะป้องกันชั้นดีระดับหนึ่งเลยครับ ถ้าจะให้เป็นคำแนะนำให้กับ ผู้ประกอบการนะครับว่า คุณควรสนใจในเรื่อง ทรัพย์สินทางปัญญา อันนี้มันเริ่มจะกลายเป็น basic requirement แล้วว่าอย่างน้อยคุณทำสินค้า คุณควรจะต้องมีสิ่งเหล่านี้ที่มันปกป้องตัวคุณเอง เพราะว่าบางทีบางธุรกิจ คุณอาจจะเจออะไรที่มันใหญ่กว่าก็ได้แล้วมาก๊อปคุณกลายเป็นว่าถ้าเกิดคุณไม่ได้ปกป้องตัวเองเอาไว้ คุณอาจจะกลายเป็นของปลอมไปได้เลยทั้งที่จริงๆ แล้วคุณเป็น original ถ้าคุณมองว่าคุณอยากจะทำธุรกิจแล้วเป็น global scale อย่างตอนนี้ กรมทรัพย์สินทางปัญญาก็จะมี service ที่เช่นที่จดทะเบียนอย่างพวก Madrid Protocol ที่จดได้ในประเทศไทย แล้วก็คุ้มครองได้หลากหลายประเทศ อยากให้คิดอะไรที่มันแตกต่างครับจากคนอื่น differentiation เรื่องข้อความแตกต่าง มันจะทำให้คุณ เด่นกว่าธุรกิจอื่น ๆ ได้ เพราะว่าถ้าคุณไปขายสินค้าที่มันเหมือนเหมือนกันหมดเนี่ยครับ มันก็จะไม่ได้ช่วยเพิ่ม value หรือว่าเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าของคุณเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยการคิดแล้วก็ประดิษฐ์ สินค้าใหม่ ๆ ที่มันไม่เหมือนคนอื่นได้เนี่ยก็จะเป็นการช่วยต่อยอดธุรกิจให้คุณไปได้ไกลกว่าคนอื่นมากๆครับ แต่ถ้าเป็นสมัยนี้คุณอยากจะทำแบรนด์คุณสร้างสิ่งประดิษฐ์อะไรขึ้นมาปุ๊บเนี่ยคุณใช้เวลาแค่ไม่กี่คลิกโพสต์ขึ้นออนไลน์ที่เหลือคนทั้งโลกรู้จักกันได้รวดเร็วมาก โดยเฉพาะยุคนี้ที่มี ไวรัสอยู่อย่างเงี้ยมีโรคระบาดอยู่ ซึ่งคนเดินทางไม่ได้ แปลว่า Marketplace ทั้งหมดมันจะถูก scope มาอยู่บนออนไลน์ทั้งหมด แปลว่าคุณจะประหยัดเงินได้เยอะ แล้วก็เป็นที่รู้จักกับคนทั่วโลกได้อย่างไว เพราะฉะนั้นเนี่ยมันง่ายกว่าสมัยผมทำเยอะ เพราะฉะนั้นถ้าเมื่อ สิบ กว่าปีที่แล้วผมสามารถทำมาได้แล้วก็อยู่รอดมาถึงวันนี้ได้เนี่ย ผมว่าถ้าเกิดคุณคิดจะทำ อะไรใหม่ ๆ ขึ้นมา มันง่ายกว่าเยอะเลยครับ น่าจะสำเร็จได้ไม่ยากครับ